ใหม่ล่าสุดมาถึงแล้วนะคะ เป็นคันแรก ๆ ของ BENZ K เลยค่ะ กับ Mercedes-Benz E300e Avantgarde รุ่น Facelift นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด และที่สำคัญคันนี้วิ่งน้อยสุด ๆ ค่ะ เพียงแค่ 3,296 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
Yes.
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz E300e Avantgarde รุ่น Facelift ค่ะ ตัวนี้นะคะ มาในรหัสตัวถัง W213 นะคะ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือนั่นเขาเป็นตัว Facelift แล้วค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ ก็จะมีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะคะ อย่างด้านหน้าค่ะ ก็คือกันชนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ แล้วก็ตัวกระจังหน้าค่ะ ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยเขาจะเป็นตัวโครเมียม 2 ชั้นนะคะ แต่ว่าคันนี้ค่ะลักษณะการดีไซน์นะคะ เขาก็จะคล้ายๆกับตัว GT นะคะ แต่ความซี่เขาเนี่ยจะมีความถี่แล้วก็เล็กกว่านะคะ แล้วก็เสริมความสวยงามความหรูหรามากขึ้นนะคะ ด้วยตัวโครเมียม 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับดาวกระจก Mercedes-Benz นะคะ บ่งบอกถึงความแบบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว ดีไซน์ไฟของเขานะคะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ จะมีความเหลี่ยมมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความดุดันมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว และไฟหน้าของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็น LED High Performance นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะตัดระบบไฟสูงอัตโนมัติไปนะคะ แต่ว่าก็มีไฟ Daytime Running Light ให้เหมือนเดิมนะคะ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลย ล้อแม็กนะคะก็เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ จะเป็นดีไซน์เฉพาะของตัว Facelift เลยนะคะ จะเป็นลายแบบ 5 ก้านคู่แบบนี้นะคะ ขนาดถึง 18 นิ้วเลยทีเดียว และสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะสำหรับในตัว Facelift ในเรื่องของออปชันค่ะ ก็คือระบบ Keyless Go Package นะคะ คันนี้ก็มี Keyless Go Package แล้วนะคะ เพียงแค่เราพกกุญแจไว้ใกล้ตัวนะคะ ก็สามารถเปิดปิดประตูรถได้แบบอัตโนมัตินะคะ รวมถึงใช้ฝาท้ายไฟฟ้าได้แล้วนะคะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยก็จะไม่มีระบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ คือระบบ Blind Spot Assist นะคะ ที่อยู่ตรงข้างกระจกค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะคะ เวลาที่รถเนี่ยเข้ามาหาเรานะคะ ในมุมอับหรือว่ามุมแคบนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะกระพริบเตือนนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และขึ้นชื่อว่าเป็น Facelift แล้วนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแค่ด้านหน้านะคะ ในส่วนของด้านหลังนี่ก็เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ อย่างตัวไฟ LED นะคะ จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ มีความเรียวแล้วก็ความยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ตัว Facelift นะคะ อย่างที่เมย์บอกไปก็คือเพิ่มเติมในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เราจะกดผ่านกุญแจหรือว่าเปิดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ นี่เวลาที่เราเปิดแล้วนะคะ ซึ่งข้อเสียของเจ้าตัวปลั๊กอินนะคะ ในเรื่องของการเก็บสัมภาระเนี่ยอาจจะทำได้น้อยกว่าตัวที่ไม่ใช่ระบบปลั๊กอินนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมี แบตเตอรี่ของตัว plug-in อยู่นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้เสียพื้นที่ในการเก็บสัมภาระสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ยังเก็บสัมภาระได้เยอะอยู่นะคะทำได้ดีอยู่เลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าดีไซน์ไฟท้ายของเจ้าตัวนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงจากตัวเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะ สวยมากๆเลย และคันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน plug-in hybrid ค่ะ ขนาด 2,000 ซีซี และก็ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 122 แรงม้านะคะ ให้พละกำลังรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 320 แรงม้านะคะ ถือว่าแรงมากๆ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนนะคะ จะได้แค่ 286 แรงม้าเท่านั้นนะคะ นอกจากคันนี้นะคะ มาพร้อมกับความแรงแล้วยังมาควบคู่กับความประหยัดอีกนะคะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยทุกระบบแล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 40-47 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถรุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้แถมยังวิ่งน้อยสุดๆนะคะ รีบสแกน QR Code มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ รถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ ภายในของ C300e Avantgarde รุ่น Facelift คันนี้นะคะ โทนภายในของเขาค่ะ ตัวเบาะก็จะตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ จะดูหรูหราก็ได้คลาสสิกก็ดีนะคะ แถมตัวเบาะเนี่ยนุ่มนิ่มแล้วก็นั่งสบายทุกการเดินทางแน่นอนค่ะ และเป็นตัว Facelift แล้วนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ ตามสไตล์ของตัว Avantgarde ค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นหุ้มด้วย Nappa นะคะ แล้วก็ตรงกลางของเขาค่ะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ สวยงามแล้วก็หรูหราสุดๆเลยนะคะ ส่วนตัว touchpad เนี่ยเขาก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้นะคะ ดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะ และหน้าจอนะคะก็จะเป็นหน้าจอ Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้วเลย และข้อดีนะคะของตัว Facelift แล้วนี่เขาจะเป็นระบบ touch screen แบบนี้นะคะ ใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง 64 เฉดสีเลยทีเดียวนะคะ และในส่วนของหน้าจอต่างๆเนี่ยเขาก็ยังสามารถเชื่อมต่อ USB Bluetooth นะคะ รวมถึง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto อีกด้วย และการใช้งานนะคะทำได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าเขาเป็นระบบภาษาไทยแล้วด้วยนะคะ เวลาที่เราจะดู map เราก็คลิกแบบนี้เลยนะคะ ตัว map ก็จะแสดงค่ามาให้แบบนี้เลย สวยงามคมชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัว Facelift ค่ะ เขาจะไม่มี controller แล้วนะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นตัว Touchpad อย่างเดียวนะคะ วิธีการใช้ก็คือใช้งานได้ง่าย ๆนะคะ เลื่อนไปสัมผัสได้แบบรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ Dynamic Select นะคะ คันนี้ให้มาถึง 6 รูปแบบเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eco ค่ะ ในหมวดประหยัด Comfort ค่ะ เน้นความนุ่มนวลนะคะ Sport ก็คือให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ อัตราเร่งเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียว และก็ยังมีในส่วนของโหมด Individual นะคะ ที่สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลย และก็ยังมาพร้อมกับโหมด Electric นะคะสำหรับการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะคะ ในรุ่นใหม่อย่าง E-Class แล้วนะคะ แน่นอนค่ะ การขับเคลื่อนนะคะทำได้ประมาณ 40-50 กิโลเมตรเลยทีเดียวสำหรับใครที่บ้านใกล้นะคะ หายห่วงเรื่องการเติมน้ำมันไปได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยประหยัดสุดๆเลยค่ะ และมาพร้อมกับโหมด battery level นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นโหมดรักษาพลังงานแบตเตอรี่เอาไว้ เช่นเมื่อเราต้องการระดับแบตเตอรี่ไว้ที่ 30% นะคะ ตัวรถก็จะรักษาพลังงานไว้ที่ 30 จนถึงเวลาที่เราต้องการจะใช้ได้เลยนะคะ ถือว่าคันนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันแล้วความแรงของเขาก็มาเต็มนะคะ กับอีก 320 แรงม้าเลย คันนี้ยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ Parking Pilot เพียงแค่เรากดปุ่มนี้นะคะ ระบบก็จะสแกนหาที่จอดรถให้เราแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเมย์ค่ะ ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้านะคะ ก็ยังมีเบาะ Memory Package ค่ะ ที่สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้โดยสารนะคะ ได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยทีเดียว และสมมุติถ้าเรานะคะ iPhone แบตหมดนะคะ เราก็ยังมีในส่วนของนี่ค่ะ Wireless Charger นะคะ ไม่ต้องเสียบสายให้ยุ่งยากค่ะ เพียงแค่เรานะคะ เอาโทรศัพท์เนี่ยชาร์จเข้าไปในนี้ค่ะ นี่เราก็จะชาร์จแบตได้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ความสวยนะคะไม่ได้มีเฉพาะด้านหน้านะคะ ด้านหลังพอเรามานั่งค่ะ ก็โดดเด่นนะคะ ด้วย trim นะคะ ที่เป็นลายอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะคะ แต่เขาจะมี texture นะคะ คล้ายๆลายแบบคาร์บอน Kevlar นะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ที่บอกนะคะว่าเป็นรถครอบครัวก็ได้รถผู้บริหารก็ดีนะคะ เวลาที่เรานั่งข้างหลังค่ะแดดส่องมานะคะ เราก็ยังมีม่านข้างนะคะ นี่เลยเปิดปิดได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ม่านหลังค่ะที่เป็นระบบไฟฟ้านะคะ สามารถสั่งการผ่านคนขับด้านหน้าได้เลยนะคะ ตัวรถค่ะเป็นปี 2021 นะคะ และเลขไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ เพียงแค่ 3,296 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ กับราคาพิเศษค่ะอยู่ที่ 2,890,000 บาท พร้อม warranty ค่ะยังเหลือยาวๆนะคะ ถึงเดือนสิงหาคม 2024 ใช้กันไปยาวๆ หายห่วงได้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใหม่ไมล์น้อยนะคะ วิ่งน้อยแบบสุดๆนะคะ ก็ต้องคันนี้เลยนะคะ เชื่อว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอน รีบลองมาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ BENZ NK ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ รถสวยอยู่ไม่นานอย่าคิดนานกันนะคะ กับรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ E300e Avantgarde รุ่น Exclusive ค่ะ คันนี้วิ่งน้อยมากนะคะ เพียงแค่ 3,296 กิโลเมตรเท่านั้น มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ